สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตานะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำในวันที่ หนึ่ง กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ว่าจะมีอิทธิพลดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายราศีบ้าง นะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้โอ้โห มีดาวหนึ่งดวงครับ ซึ่งโยกย้ายก็คือดาวพระพุธ นะ ดาวพุธนี้จะย้ายเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเนี่ยเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ ตำแหน่งเป็นมหาจักรและเป็นราชาโชค นะ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสองยี่สิบสามนาที นะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ดาวย้ายดวงหนึ่งแหมสบายนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทายให้เต็มที่นะ โดยรวมการงานการเงินความรักคุณจะเป็นอย่างไร จะประสบความสำเร็จมีโชคลาภไหม นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่าน นะครับ มาถามอาจารย์เรื่องปีเสียครับ เอ่อ ปีเสียเนี่ย นะ ถ้าจะนำมาบูชาจากที่ร้านเนี่ย จะเอามาปลุกเสกอย่างไร จะต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับ อย่างแรกเลยคุณจะต้องทำการล้างพลังก่อนนะครับ เอ่อ เพราะว่าปีเสียที่คุณนำมาเนี่ย ปีเสียมันจำหน้าคนขายครับ <laughs> มันจำหน้าคนขายเขา เขาถึงขายคุณได้ไง เอ่อ เพราะฉะนั้นเวลาคุณนำมาเสร็จปุ๊บ ให้คุณไปเตรียมน้ำมาสองขัน นะ ก็คือแช่ปีเสียนะครับ ในน้ำนะ ให้มันพอดีกับตัวนะครับ เอ่อ ในถังก็ได้แล้วแต่ในขันก็ได้นะ ขันหนึ่งเนี่ยใส่น้ำสะอาดแล้วก็ใส่ เกลือใช้เกลือนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นคุณเอาปีเสียเนี่ยใส่แช่ลงไปในน้ำ ผสมเกลือให้เรียบร้อย นะ หรือคุณผสมแล้วเอาปีเสียใส่ก็ได้นะ แช่น้ำเกลือนะครับ เกลือไม่ต้องผสมเยอะนะ เออ เดี๋ยวปีเสียเป็นโรคไตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้แช่น้ำเกลือไว้เนี่ย หนึ่งประมาณหนึ่งนาทีแป๊บนึงอะนะครับ หนึ่ง หนึ่งนาทีก็พอไม่ต้องเยอะนะ พอเสร็จแล้วเวลาคุณแช่เนี่ย ปีเสีย ปีเสียต้องหันหน้ามาหาคุณนะครับ หันหน้าหาคุณนะ พอเวลาคุณแช่น้ำเกลือเสร็จปุ๊บ คุณก็หยิบจากน้ำเกลือนะ แล้วก็มาแช่ที่น้ำสะอาด น้ำธรรมดา น้ำเปล่า นะครับ ถ้าเป็นน้ำแร่ได้ยิ่งดีนะ <laughs> นะไม่ต้องถึงขั้นต้องไปแช่ออนเซ็นนะไม่ต้องนะเออแหมขนาดนั้นคงไม่ไหวนะ พอคุณแช่แช่น้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วแป๊บนึง นะครับแล้วคุณก็หยิบขึ้นมาเลย ให้เห็นหน้าคุณคนแรกสำคัญต้องเห็นหน้าคุณคนแรก หยิบขึ้นมาคุณตั้งชื่อเลยโอ้ยน้องเงินน้องทอง นะโอ้ยเงินทองไหลมาเนืองนองนะร่ำรวยประสบคุณตั้งชื่อตั้งอะไรไปเลยแล้วก็พูดเลย นะครับเออนะให้ช่วยเหลือนะแล้วคุณก็ต้องลูบตัวมัน นะก็เหมือนกับเหมือนสุนัขทั่วไปอะลูบอะเออนำเงินนำทองมาให้พ่อให้แม่นะเออมีกินมีใช้มีเงินมีทองเข้ามาแล้วเสร็จแล้วคุณก็ไปวางทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับคุณก็ไปวางไว้ตรง ตำแหน่งสี่สิบห้าองศา นะครับเออสี่สิบห้าองศาทางตำแหน่งทิศนี้นะหรือถ้าคุณไม่ได้ทิศ ให้คุณหันหน้าปีเสียหันออกตรงไปกับประตูเลยครับ เออหันไปด้านหน้าหน้าด้านหน้าประตูคุณ นะถือว่าเป็นการปัดเคราะห์นะครับรับสิ่งที่ดีเข้ามานะครับเออเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะจักรพรรดิฮ่องเต้เนี่ยเขาจะมีธงนะมีปีเสียอยู่ข้างบนเลย เออไปข้างหน้าเนี่ยคือการปัดเคราะห์ไปสู้รบ กับข้าศึกได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จทุกครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทำตามนี้นะครับสำหรับใครที่ไปบูชาปีเสียมาเนี่ยคุณต้องล้างพลังก่อนนะครับเออไม่งั้นเดี๋ยวเขาจำแต่หน้าคนขายอะนะนี่ถือสำคัญนะครับให้ปีเสียจำหน้าคุณคนแรก แค่นี้ก็พอครับเออปีเสียจะได้ช่วยดึงดูดโชคลาภเงินทอง มาให้กับคุณอย่างเต็มที่เลยนะครับนะเออก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเออแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวของคุณเองเป็นสำคัญด้วยนะครับ นะอย่ากินน้ำเย็นมากจนเกินไปนะโอ้โหนี่จานกำลังคิดมากเลยเครียดเลยเนี่ย นะจะต้องหยุดกินน้ำเย็นหยุดกินกาแฟเย็นที่ต้องการ <laughs> โอ้โหเมื่อวานเมื่อเมื่อวานเนี่ยเรารู้สึกเลยนะเรานั่งเขียนหนังสือใช่ไหมเออเมื่อวานไปนั่งเขียน นึกไงไม่รู้ไปเขียนที่พื้นใช่ไหมเราก็นั่งพุงก็ค้ำใช่ไหม เรามีความรู้สึกเลยเฮ้ย ทำไม ตรงพุงเราบางส่วนเนี่ยมันเย็นเย็นเยือกเลยเรารู้สึกเลยว่ามันมันมันเหมือนกับมันจะชาชาเย็นเย็นวิววิวอ่ะอยู่ภายในท้องนะครับแล้วก็แบบอันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วไม่ไหวนะคิดหนักเลยนะเนี่ยที่จะไม่ได้กินกาแฟเย็นเนี่ยโอ้โหเนี่ยแหมกุ้มใจเลยนะเออก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับนะมีโชคลาภครับเวลาคุณขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวคุณจำไว้เลยนะ อันดับหนึ่งเลยขอสุขภาพก่อนครับ เอ่อถ้าสุขภาพคุณแข็งแรงยังไงอย่างอื่นเนี่ยทำงานเงินทองมันก็ตามมาอยู่แล้วนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวพุธนี้เดินหน้าเสิร์ชเนี่ยหนึ่งกันยายนหกเจ็ดนี้นะครับเข้าสู่ภพปุตตะนะในดวงชะตาเนี่ยสหัชชะปุตตะเนี่ยส่งผลให้เจ้าชะตาเพื่อนสังคมคนรอบข้างเนี่ยมักทำตัว เป็นคนที่ทันสมัย หรือพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับ และในขณะเดียวกัน เจ้าชะตาชอบก่อเรื่องหรือหาเรื่องทะเลาะ ไม่ค่อยลงรอยกับบุตรหรือบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ จากการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะ เอ่อ ถ้าดาวพุธ ก็ดีนะครับนะใจสปอร์ตเต็มที่ตั้งแต่หนึ่งกันยาไปจนถึงวันที่เก้า พอหลังจากวันที่สิบกันยาไปจนถึงวันที่สิบห้าอันเนี้ยกำลังของดาวพุธก็ดีขึ้น มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับ แต่ให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆในวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดอันเนี้ยต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงของชาวราศีเมษนะครับและในดวงชะตาในเรื่องของการงานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันเป็นปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่คุณยอมให้มันเกิดขึ้นในเรื่องของงานของคุณเนี่ยนะครับคุณก็จะอดทนแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป นะครับเดินหน้าต่อไปนะจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยบางคนกำลังรอคอยเรื่องเงินเงินทองทองอยู่คุณมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับเพราะว่าคุณสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นมาได้แล้ว นะครับหรืออาจจะเป็นช่วงกลางเดือนหรือถ้ายิ่งปลายเดือนกันยาได้ยิ่งดีนะครับก็ดูจากดาวการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับอยู่ภพอาริเป็นนิดเดียว นะเดี๋ยวพอช่วงปลายเดือนก็ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปการเงินก็เป็นเกษตรช่วงนั้นก็การเงินดีครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะส่วนในด้านของความรักเนี่ยนะครับคนรักคู่ครองก็จะดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่ง นะครับเอ่อตามเกณฑ์เนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนชาวราศีเมษอยู่ด้วยนะครับในดวงชะตา นะเอ่อก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จนะครับเอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks กดแชร์คลิปให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ